สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปใน channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับ ด้วยข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลกันนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะออกมาแถลงข่าวก่อนเกมในช่วงเย็นนี้ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ หลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับสเปอร์ที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมในเวลา ห้าทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ โดยสถานการณ์ปัจจุบันในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบห้า เกมมีอยู่ สามสิบหก คะแนน มีคะแนนมากกว่าอันดับที่สองอย่างเชลซีอยู่ สอง คะแนน โดยที่ลิเวอร์พูลลงแข่งน้อยกว่าเชลซีอยู่ หนึ่ง เกมนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับ ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก เกม มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง สิบสาม คะแนนนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากชมนะครับ อาร์เนอร์ สล็อต ให้สัมภาษณ์สื่อและตอบคำถามสื่อแบบสดๆนะครับ ก็รอชมและรอฟังกันได้เลยในช่วงเย็นนี้นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ทางการของสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับผม เน้นต่อมานะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของวาตารุเอนโดกันนะครับ หลังจบเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมในรอบก่อนรองชนะเลิศรายการคาราบาวครับนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลที่ได้รับเลือกเป็น Man of the Match จากเกมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือวาตารุเอนโดนะครับ หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลทั้งช่วงเวลาที่เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและช่วงเวลาที่ขึ้นนะครับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับ คะแนนผลงานของเอนโดจากฟอร์ดม็อบนั้นนะครับอยู่ที่ แปด คะแนนเลยนะครับ เอนโดผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเก้า ครั้งจากทั้งหมด คิดเป็นอัตราความสำเร็จในการผ่านบอลอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่แดนบนสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนสถิติด้านเกมรับนะครับ เอนโดแย่งบอลสำเร็จ สี่ ครั้ง บล็อกลูกยิงสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง เคลียร์บอลทิ้งสำเร็จ สอง ครั้ง เคลียร์บอลทิ้งนะครับด้วยศีรษะสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง และดักการผ่านบอลสำเร็จ สอง ครั้งนะครับ ส่วนสถิติด้านการดวลกับคู่แข่งนะครับเอนโดดวลชนะนักเตะเซาท์แฮมป์ตันมากถึง สิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับโดยแบ่งเป็นการดวลบนพื้นชนะ แปด ครั้งและดวลบนอากาศชนะ สาม ครั้งนะครับสถิติผลงานที่น่าทึ่งของเอนโดที่ทำไว้ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับจึงไม่น่าแปลกใจเลยสักนิดครับที่เอนโดจะได้รับเลือกเป็น Man of the Match จากทางรายการคาราบาวครับนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับแม้เอนโดนะครับจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเมื่อวานนะครับแต่อนาคตของเอนโดกับลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่แน่นอนอยู่ดีครับโดยล่าสุดนะครับเดวิดลินนักข่าวสายหงชื่อดังนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเอนโดมีแนวโน้มอาจอาจถูกลิเวอร์พูลขายในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับแม้เอนโดจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลสี่ปีและอาร์เนอร์ชลอตจะออกมาชื่นชมเอนโดผ่านสื่อหลายครั้งก็ตามนะครับแต่ทักษะความสามารถของเอนโดก็ดูจะไม่เหมาะสมกับสไตล์การทำทีมของชลอตอยู่ดีอีกทั้งทีมมาร์เซยและสโมสรในเยอรมันหลายแห่งยังคงให้ความสนใจในตัวเอนโดอยู่แม้เดือนมกราคมที่จะถึงนี้เอนโดจะไม่ถูกลิเวอร์พูลขายออกจากทีมแน่นอนนะครับแต่ยังคงมีความเป็นไปได้ที่เอนโดจะถูกขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าอยู่ดีนะครับช่วงเวลาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับจึงถึงเป็นจึงถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของเอนโดนะครับที่เอนโดต้องชนะใจและสร้างความประทับใจให้กับชล็อตให้ได้มากกว่านี้นะครับหากเอนโดอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในซีซั่นหน้าทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของวาตารุเอนโดจากข้อมูลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง The East Anfield กันนะครับล่าสุดนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ The East Anfield สื่อสายหงเจ้าดังอีกหนึ่งเจ้านะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเบื้องหลังที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดย The East Anfield นะครับเปิดเผยว่าชายปริศนาที่นั่งอยู่ข้างๆอาร์เนอร์ชล็อตบนอัฒจันทร์ของสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมระหว่างที่ชล็อตถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามก็คือทีมงานคนใหม่ของชล็อตครับโดยผู้ชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าโรเดริก ฟานเดอร์แฮมนะครับเป็นนักวิเคราะห์ด้านแท็กติกของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่คนใหม่นะครับที่มาทำงานให้กับทางลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังสองเดือนก่อนหน้านี้นะครับสื่อในเนเธอร์แลนด์ที่ชื่อว่า หนึ่งเก้าศูนย์แปด ดอท เอ็น แอล นะครับออกมารายงานว่าชล็อตกำลังพยายามดึงตัวฟานเดอร์แฮมมาทำงานด้วยกันอยู่นะครับ หน้าที่ของฟานเดอร์แฮมในทีมลิเวอร์พูลนะครับก็คือเป็นนักวิเคราะห์แท็กติกของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในทุกเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งบนอัฒจันทร์นะครับโดยจะคอยวิเคราะห์แท็กติกการเล่นของทีมคู่แข่งและทีมลิเวอร์พูลว่ามีจุดเด่นและจุดบกพร่องเรื่องไหนบ้างนะครับก่อนนำข้อมูลที่ได้รับมาไปรายงานนะครับให้กับชล็อตและทีมสตาฟโค้ชของชล็อตได้รู้ข้อมูลทั้งก่อนระหว่างและหลังการแข่งขันนะครับแต่เนื่องจากเกมล่าสุดนะครับชล็อตถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามนะครับชล็อตจึงต้องไปนั่งข้างๆกับฟานเดอร์แฮมบนอัฒจันทร์ด้วยกันนะครับทำให้ตอนนี้นะครับชล็อตมีทีมงานเบื้องหลังที่ทำหน้าที่คอยวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆให้กับทีมของเขาทั้งหมดอยู่ ห้า คนแล้วนะครับที่ได้รับการคอนเฟิร์มนะครับคนที่หนึ่งก็คือฟานเดอร์แฮมนะครับนักวิเคราะห์ด้านแท็กติกของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่คนที่สองก็คือเจนเซ่นโมเรโนนักวิเคราะห์ทีมคู่แข่งคนที่สามก็คือแดเนียลสเปียริตนักวิเคราะห์หลังเกมและการพัฒนาผู้เล่นคนที่สี่ก็คือเจมส์เฟนส์นักวิเคราะห์ทีมคู่แข่งและคนที่ห้านะครับก็คือโจเอลบอนเนอร์นักวิเคราะห์หลังเกมนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง This is Anfield นะครับก็เรียกได้ว่าอาร์เนอร์ ชล็อตนะครับใช้และมีทีมงานเพียบนะครับและหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับที่กำลังช่วยกันหาทางทำนะครับให้ทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้อยู่นะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากสื่อที่เชื่อถือได้ระดับเทียร์หนึ่งนะครับอย่าง The Athletic ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรานักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic ก็ได้ออกมาร่วมกันให้ข้อมูลนะครับและคาดการณ์สถานการณ์ในตลาดนักเตะช่วงปี สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งนะครับโดยข้อมูลชุดนี้นะครับมีนักเตะชื่อดังที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลสองคนด้วยกันจากข้อมูลชุดนี้นะครับ นักเตะคนที่หนึ่งนะครับก็คือเบนจามินเซสโกกองหน้าไลซิกส์นะครับโดยเจคอบไวท์เฮดให้ข้อมูลเรื่องเซสโกไว้ว่าเบนจามินเซสโกเป็นกองหน้าที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมเป็นอย่างมากตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลเป็นสี่สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่สนใจเซสโกเป็นอย่างมากแต่เซสโกเลือกที่จะอยู่กับไลซิกต่อไปเนื่องจากต้องการพัฒนาความสามารถและต้องการเวลาในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก่อนย้ายไปเล่นให้กับสโมสรชั้นนำในยุโรปคนใกล้ชิดกับเซสโก้นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเซสโก้ตระหนักรู้เป็นอย่างดีว่าพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นลีกที่ยากนะครับและมีความกดดันที่แตกต่างจากลีกอื่นๆตอนนี้ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น แม้เซสโก้จะมีสัญญาผูกมัดกับไลซิกถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ไลซิกก็พร้อมที่จะปล่อยเซสโก้ออกจากทีม หากมีทีมยื่นข้อเสนอซื้อเซสโก้แข่งกันนะครับ และปัจจุบันเซสโก้รับค่าเหนื่อยต่ำกว่าค่าเหนื่อยมาตรฐานของนักเตะพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ แมนยูเคยให้ความสนใจเซสโก้อย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ส่วนในซีซั่นนี้นะครับอาร์เซนอล นิวคาสเซิล และลิเวอร์พูลนะครับที่เคยสนใจเซสโก้ก็ยังสนใจเซสโก้เหมือนเดิม หลังทั้ง สาม ทีมกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเซสโก้อยู่นะครับ ทั้งนี้นะครับซีซั่นนี้นะครับเซสโก้ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมนะครับยิงได้ สิบ ประตูและทำไป สาม แอสซิสต์นะครับผม นักเตะคนที่สองนะครับก็คือโจนาธานเดวิดครับเดวิดออนสตีนนะครับ เทียร์หนึ่งของ The Athletic นะครับให้ข้อมูลเรื่องโจนาธานเดวิดไว้ว่าโจนาธานเดวิดกำลังจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถย้ายฟรีได้อย่างอิสระที่หลายทีมต้องการตัวมากที่สุดในซัมเมอร์หน้าลีลต้นสังกัดของเดวิดพยายามยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เดวิดเซ็นตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่เดวิดนะครับยังคงไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่จึงมีการนะครับมีการคาดการณ์ว่าเดวิดน่าจะอยากย้ายออกจากลีลนะครับสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับเอเย่นของเดวิดกำลังรับรอรับฟังข้อเสนอนะครับและตัวเดวิดเองก็สนใจอยากย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่เรื่องของเงินค่าเหนื่อยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสเปอร์ เชลซี แอสตันวิลล่า และลิเวอร์พูลเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่กำลังจับตาดูฟอร์มและสถานการณ์ของเดวิดอยู่นะครับส่วนทีมอื่นๆชื่อดังในยุโรปอย่างยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน แอตเลติโกมาดริด และบาเยิร์นมิวนิกก็ชื่นชมเดวิดด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวตลาดนักเตะที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าตำแหน่งกองหน้าจะเป็นตำแหน่งนะครับผู้เล่นในสโมสรลิเวอร์พูลที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือไม่นะครับแม้ลิเวอร์พูลจะไม่ขาดผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าก็ตามในเวลานี้แต่นะครับในเมื่อเคียซ่าโชต้านั้นมีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยฟิตและมีปัญหาบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะครับอีกทั้งนูนเยสก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอนนะครับและถูกตั้งคำถามว่าดีพอกับลิเวอร์พูลจริงหรือไม่ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งกองหน้านะครับก็ยังคงเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงอยู่เสมออยู่ดีนะครับก็รอดูไปด้วยกันนะครับว่าตลาดนักเตะลิเวอร์พูลช่วงปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นเช่นไรนะครับแล้วเพื่อนๆทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับข้อมูลชุดนี้จาก The Athletic ครับ ประเด็นสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับมาปิดท้ายคลิปในวันนี้นะครับที่ผลการแข่งขันเกมคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศคู่เมื่อคืนนะครับช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับผมก็ได้ออกมาตั้งโพลนะครับให้เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลได้โหวตกันนะครับผ่านทางช่องนะครับว่าอยากเห็นทีมลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมไหนในรอบรองชนะเลิศรายการคาราบาวครับนะครับผลโหวตออกมาสรุปได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่ติดตามช่องผมจำนวน สี่ ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านนะครับ อยากเห็นลิเวอร์พูลแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดในรอบรองชนะเลิศรายการคาราบาวครับนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เกมเมื่อคืนนะครับ สเปอร์นะครับก็เฉือนเอาชนะแมนยูไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม นะครับทำให้สเปอร์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวครับ เป็นทีมที่ สี่ แน่นอนแล้วนะครับ แมนยูนะครับก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับ ทั้งๆที่เมื่อคืนแมนยูนะครับมีโอกาสยิงประตูสเปอร์มากถึง ยี่สิบ ครั้ง และมีค่า เอ็กซ์ จี มากถึง สองจุดสามแปด เลยทีเดียวนะครับทำให้รอบรองชนะเลิศรายการคาราบาวครับปีนี้นะครับ สี่ ทีมที่ได้เล่นรอบรองนะครับ จึงประกอบไปด้วยลิเวอร์พูล อาร์เซนอล สเปอร์ และนิวคาสเซิลนะครับ โดยผลการจับสลากในรอบรองชนะเลิศนั้นนะครับ ทีมไหนจะต้องแข่งกับทีมไหนนั้น พวกเราชาวลิเวอร์พูลก็จะทราบข้อมูลกันในวันนี้ในช่วงเช้าแน่นอนนะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะครับ แม้แมนยูจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองได้นะครับ แต่รอบรองชนะเลิศคาราบาวครับซีซั่นนี้นั้นนะครับ ก็น่าดูนะครับ น่าดูและสนุกเข้มข้นเป็นอย่างมากแน่นอนนะครับผม ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเยอะๆนะครับ รวมถึงคอมเมนต์เยอะๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ